ต้องอยู่ให้ได้ ต้องสู้ไปด้วยกัน ผ่านคืนวัน ฝ่าฟันวิกฤตโรคร้าย ต้องอยู่ให้ได้ ไม่ไหวก็ต้องไหว เพราะยังมีใครใคร ข้างกายยังมีครอบครัว สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ บ้านเพลงทุ่งสงนะครับกับผมดำจำเทียนนะครับกลับมาเจอกันอีกคลิปอีกเทปหนึ่งนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับในเรื่องของโควิด -19 ที่จะเว้นจะขาดเสียไม่ได้ก็คือ ส่วนตัวผมเองนะครับแล้วก็บ้านเพลงทุ่งสงนะครับทีมงานทั้งหมด ก่อนจะ พูดเรื่องอื่นๆเนี่ยขอพูดเรื่องนี้ก่อนนะครับนั่นก็คือเราขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง กับทุกๆการสูญเสียนะครับของทุกๆคนนะครับไม่ว่าท่านจะเป็นใครทำหน้าที่อะไรอยู่ตรงไหนของประเทศไทยนะครับรวมถึงคนทั้งโลกด้วยนะครับทุกๆการสูญเสียบ้านเพลงทุ่งสงขอแสดงความเสียใจด้วยอย่างสุดซึ้งครับ ท่านผู้ชมครับ ไม่ไหว ก็ต้องไหวนี่คือคอนเซ็ปต์ของเพลงในวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาไล่เรียงเรื่องเจตนารมณ์นะครับเรื่อง ราวต่างๆที่ก่อให้มันเป็นคลิปนี้ ก่อให้มันเป็นเพลงเพลงนี้นะครับมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับตามกันครับปกติผมไม่ค่อยโหนกระแสเท่าไหร่นะครับไม่ว่าจะเป็นกระแสอะไรก็ตามนะครับที่ผ่านมาก็แค่ให้กำลังใจกับคนที่ ต้องเจอกับวิกฤต ผมเคยพูดนะฮะแต่ผมไม่เคยร้องเพลง ในเรื่องของ โควิด -19 นี่ถือเป็นครั้งแรกนะครับ เพราะอะไรล่ะครับเพราะว่ารอบนี้มันหนักหนาสาหัสครับมันเจอ ทุกหย่อมย่ามั้งฮะพูดได้ว่าอย่างนั้นนะครับไม่ว่าใครก็ต้องเจอนะครับไม่ว่าใครก็ต้องป้องกันตัวเองระวังตัวเอง ไม่ว่าใครก็ต้องหยุดงานเกือบจะทั้งหมดนะฮะมีเจ้าหน้าที่อยู่บ้างบางส่วนเท่านั้นเองที่ยังคงทำหน้าที่กันอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าที่ด้านการสาธารณสุขก็ดีนะครับเจ้าที่ พวกตำรวจอย่างพวกผมเนี่ยนะฮะก็ยังทำกันอยู่นะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะหยุดกันนะครับนั่นก็เพราะว่า โรคระบาดรอบนี้มันหนักหนาสาหัสนะครับเป็นที่มาของผมวันนี้ผมก็เลยมาเขียนเพลงซึ่งใช้เวลาค่อนข้างไม่เยอะนะฮะเพราะว่าเรื่องราวต่างๆมันอยู่ในความรู้สึกเรา อยู่ในสิ่งที่เราต้องเผชิญอยู่ทุกๆวันทุกเมื่อเช้าวันนะครับกับที่มาของเพลงเพลงที่ชื่อว่า ไม่ไหว ก็ต้องไหวครับ เหนื่อยใช่ไหม ท้อกันใช่ไหม ต่อไปยังไง สิ้นสุดเมื่อไร ใครบ้างจะรู้ ทำกลางโรคร้าย แผ่ขยายทั้งโลกา เพียงชั่วพริบตา นำพาชีวิตอดสู้ คนต้นทุนทำหาเช้ากินค่ำ ตะเกียกตะกาย จะอยู่ยังไง อยู่ได้แค่ไหน อยู่ไหวหรือเปล่า ต้องอยู่ให้ได้ ต้องสู้ไปด้วยกัน ผ่านคืนวัน ฝ่าฟันวิกฤตโรคร้าย ต้องอยู่ให้ได้ ไม่ไหวก็ต้องไหว เพราะยังมีใครใคร ข้างกายยังมีครอบครัว เหนื่อยแค่ไหน จะท้อสักแค่ไหน ต้องทนกันไป ต้องผ่านให้ได้ กับโควิด-19 หยุดงานหมดเงิน ต้องเผชิญชะตา ชีวิตเสียสา ยังไงสักก็ต้องอยู่ คนต้นทุนทำมาเช้ากินค่ำ ตะเกียกตะกาย จะอยู่ยังไงอยู่ได้แค่ไหนอยู่ไหวหรือเปล่า ต้องอยู่ให้ได้ ต้องสู้ไปด้วยกัน บางคืนวัน ฝ่าฟันวิกฤตโรคร้าย ต้องอยู่ให้ได้ ไม่ไหวก็ต้องไหว เพราะยังมีใครใคร ต้องอยู่ให้ได้ ต้องสู้ไปด้วยกัน ผ่านคืนวัน ฝ่าฟันวิกฤตโรคร้าย ต้องอยู่ให้ได้ ไม่ไหวก็ต้องไหว เพราะยังมีใครใคร ข้างกายยังมี ครอบครัว ท่านผู้ชมครับเพลงนี้ผมเขียนมาเนี่ยก็เพื่อที่จะให้กำลังใจนะครับกับหลายๆท่านหลายๆคนหรือแม้กระทั่งทุกคนนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมพูดไว้ในเพลงนะครับ ต้นทุนชีวิตของคนเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับบางคนก็มีต้นทุนที่สูงก็อาจจะกระทบน้อยหน่อยนะฮะแต่ก็ยังกระทบอยู่ดีแต่สำหรับคนที่ต้นทุนมันต่ำ อันนี้กระทบหนักแน่นอนนะครับรวมถึงตัวผมเองด้วยนะฮะไม่ใช่ผมนั่งอยู่บนหอคอยงาช้างแล้วมาพูดอย่างนี้นะฮะบางคนที่เขา ไม่ได้ประสบปัญหาเยอะๆเนี่ยแล้วมาพูดให้เราฟังเนี่ยเราก็แค่เชื่อระดับหนึ่งใช่ไหมฮะย้ำวิธีนะครับบ้านเพลงทุ่งสงขอเป็นกำลังใจนะครับให้ก้าวผ่านวิกฤต โรคระบาดนะครับโควิด -19 ซึ่งรอบ3นี่หนักจริงๆนะครับก็หวังว่ามันจะมีแค่รอบนี้นะฮะ อย่ามีรอบต่อไปอีกเลยนะครับเพราะฉะนั้นฝากให้ทุกคนมีวินัยกับตัวเองด้วยนะครับเราก็ ไม่จำเป็นก็อย่าออกจากบ้านนะครับอยู่บ้านกันไม่ว่ามันจะอยู่ด้วยความ รันทดอดสูก็ตามเถอะนะครับแต่ดีกว่าเราออกไปเสี่ยงข้างนอกเพราะเราไม่รู้ว่าใครข้างนอกนั้น ติดเชื้อโควิดอยู่บ้างนะครับเพราะฉะนั้นอยู่บ้านกันปลอดภัยที่สุดนะครับงดกิจกรรมที่รวมตัวกันหลายๆคนนะฮะงดซะเลยนะครับอยู่บ้านกันให้เยอะๆนะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะผ่านวิกฤตไปได้ด้วยกันนะครับใช้ความอดทนร่วมกันนะฮะผมก็ต้องทนพวกท่านทั้งหลายก็ต้องทนและเราจะผ่านไปด้วยกันนะครับวันนี้ฝากเพลงไว้ด้วยนะครับ ท้ายคลิปนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่อง YouTube บ้านเพลงทุ่งสงเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมให้กำลังใจกันนะครับจะได้ทำคลิปดีๆกันต่อไปนะครับวันนี้พูดมาเยอะพูดไม่มาก ฝากบ้านเพลงทุ่งสงด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับท่ามกลางกระแสโควิดทุกคนปลอดภัยนะครับหยุดอยู่บ้าน หยุดแพร่เชื้อหยุด รวมกลุ่มหยุดทุกๆกิจกรรมนะครับที่มันสุ่มเสี่ยงให้เราติดเชื้อนะครับเพราะฉะนั้นอยู่บ้านปลอดภัยที่สุดนะครับวันนี้ลานะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ